เป็นยังก่อน
เป็นยังเกาะ
คือเห็นโพสต์ว่าเป็นอิหยังก็คือไม่รอดบ่เต็มที่
ต้องเอาอัน อะไรทางเขาปักไป
ว่าเป็นหาหมออีนี่
เอาไปทางเขา
แปดเลยต้องรักษาหุ่นแรงมือนี่นะ
เอาหมอบ้านรักษาบ่ได้ดิจ้า
หมอเป็นความสามารถครับเรียนมาได้ครับนี่แหละครับ
เรียน
เก้านี่สอนได้จริงครับเรียนได้อื่นมาเป็น
เรียนมาได้สำนีเหรอครับ
ไงดิ
ผมจะพิดกันนะเพราะมือ
มาแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันพักผ่อนหนึ่งวัน นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ ทุกกำลังใจพี่น้อง FC แฟนครับที่รับชมอยู่ทั้งบ้านพี่น้องยูทูบเบอร์ครับที่มา ครับเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้กับภาพยนตร์คายอ้อวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีครับกราบขอบพระคุณ นะครับทุกคนทุกท่านเลยครับก็แล้วกันครับ พี่น้องอยู่ทั้งบ้านบริมากับแชร์ต่อ นะครับ ไปไหนเอ่ย ครับ สิกลับตัวนี้บ่ มื้ออื่นพ้อกันเนาะ
ใช่
<laughs> อัมพวา
อัมพวา
เออ
อ๋อมีงานอัมพวาบ่
บ่ ถ้ากันเป็น
อ๋อไป
พักผ่อนหย่อนใจที่นี่ครับ
พักผ่อนเออ อัมพวาไปซื้อมะพร้าวนะ
<laughs> แม่น ไปหาขึ้นข้าว
ข้าวอัมพวามันขึ้นชื่อ เดี๋ยวหาเกี่ยวกับปองค่าน้ำมันกัน
<laughs> โอ้มาตรฐานนะชิปเพิ่นไหม ผู้ใดถือจุ๊บกับมื้อเนี่ยโอ้หน้าเวทีแม่มาตรฐานแท้ รูป
เนี่ยเราได้ปีบบักลายหนึ่งแล้วบ่แบ่งผมนะ
เรายังมีไปนะ
ไปไหนล่ะไปยังม่วง ไปมื้อแรงเล่นที่ไสมื้อแรงเล่นที่ไส
อัมพวา
เขาเล่นที่ไส
อัมพวา
อ๋อเขาไปเล่นยัง
เอาก็ไปนอนเล่นอยู่บนเดียว <laughs> มื้อแลงเขาบ่มีงานเนาะ
ไปยังมาสอบได้อยู่เพราะผมเฮ็ดงานเด้อ7 โมงแล้ว5 โมงแลงนี่
ไปหาเฮ็ดอิหยังกินกัน
ไปยังมาสอบผมไปได้อยู่ แม่น เออ อัมพวาใกล้ๆนี่ อัมพวา
<laughs>
มีมือ ไปละคร
เห็นตั้งแต่หนูบ่ได้ปี
เริ่มไม่หนุกแล้ว
เริ่มไม่หนุกละ
<laughs> เริ่มไม่หนุกแล้ว
เดี๋ยว
เริ่มไม่หนุกแล้ว
เอารถตู้ไปได้ชั่วโมงบอกไหนเป็นไหนพอไปได้ได้รถตู้นี้มันพอไปได้งานเนี่ย อยากกิน อยากบอก แม่ไปก็ไปได้รถไปได้ ไปยังไง
รถโต๊ะเป็นอย่าง
ยังเล่นยัง
ไปแล้วเนาะ
ยังไม่เล่นไปเรียนใส่เรียนกับเพราะว่า
<laughs> มาแรกเดี๋ยวจะออกมาว่าพี่หมอนยิงยิงขึ้นเต้ย <laughs> ก็พี่แองจี้คนละสองคนละ
งานดีๆ
บอเขาพี่แต่ว่าเขาที่เฉพาะเขาเลย
โอ้แล้วสิเป็นหลักแล้วพ่อหายสั้นหลัก
แต่ว่าผู้ใดบ่ไปเก็บเงินได้แบบนี้ เป็นปิดวิกแบบพิเศษ ผู้ใดไปนะเขาพี่แต่ว่าผู้ใดบ่ไปนะเก็บเงิน
เดี๋ยว
อุ๋งอิ๋ง บอกเลยผู้ใดบ่ไปเก็บเงินมา
แม่บ่ไปบ่ไปเข้าตัดออกจาก
สรุปว่าอุ๋งอิ๋งดีเจ้าของออกพ่อบ่ไป
ออกแล้วนะจะบ่คุย
เริ่มไม่หนุกแล้ว ไปไหนก่อน
มื้อแลงเขาปิดวิกอยู่กุมภาวาจ้ะ
อุดรพุ่นบ่
อุดรธานี
<laughs> อัมพวาเราจะไปขึ้นมะพร้าวกัน
ยังไงเขาขี่รถไปทัน ไปอันอุดรไหม
ค่ะมีเดี๋ยวขี้ขึ้นดอกรับให้สบาย
เขาเล่นมุกกุมภาวาอยู่
เหรอ
พ่อน่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> นะ
ผู้ใดตัดสินใจเอา เอาก็บอก
ผู้ใดตัดสินใจเอา
เพราะเป็นยังมีเวลาให้นอนคิดอยู่ คิดออกยัง
ฮะ เอียง ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
บ่แม่น
บ่มีมือเขาบ่มีงานเอียงเลย เราไม่มีงานอะไรเลยเราจะไปเล่นเฉยๆเนี่ย
ไม่หนุกเลย
ไม่หนุกเลย เพิ่นอยากเฮ็ดงานไหมเขามีแบบนี้อีกบ่ซั่น
มันงงอยู่
ยังบ่ได้เข้าใจจังได๋ยังบ่ได้ตื่นดี เออ
ได้ตังค์เราจ้ะ
ไปยังมีเรียนงานยัง คิดว่าจะได้เมื่องานไปเดี๋ยว
ไปย่ามนี่นี่โซสิไปฮอด
เดี๋ยวไปหอดก็จะได้กลับมาอีก
ยังไม่แรงยังไปครับ ยังแรง
แรงจัง
มื้อแลงเขาไปกินข้าวแลงอยู่พุ่นก็ได้เออ
บัตรเท่าไหร่พวกผม
เดี๋ยวส่ง location ให้ดอก
บัตรฟรี บัตรฟรี
ไปหาปิ้งย่างเอียงกินที่รถนั่นก็ได้ รถอากาศแค่ยังไงก็บ่ไปยังว่าเงินไหล เฮ็ดจังไดก็บ่ไปนี่แหม
เรามีนัด
เรามีนัดบ่ มีนัดกับเน้นบ่
อ๋ออยู่ในวัด
แม่น
ทั้งวัดทั้งโรงเรียน
แม่น
เอาทางเลยบาดนี้
อาจารย์แมนในขโมยผลมาจากไหน แม่หน่อยไม่ครับ แม่จังครับคุณเนี่ย เอามา ด้วยไม่ใส่ ต้องใส่ ดูท่าความสำคัญนะครับแล้วดูต่อไปค่ะ ข้าแม่เนาะ ครับ
สบายดีพี่แมนเดี๋ยวเจอกัน
ไทยอ้อด้วยนะครับรับรองว่าสุดยอดแท้เนี่ยนะพี่น้องรอติดตามนะพี่น้องเด้อ
เนี่ย ขอบคุณอาจารย์แมนครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตเดินทางนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องที่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ